สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตาม กดทัศน์เข้ามาได้โอกาสชั้นถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวัน วันละสองตัว วันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ ครบจบไปที่เดียวนะ สายเชียร์บอลไม่พลาดยิ่งสัปดาห์นี้ทิศนี้แจกเป็นแสนนะเว้ยต่อบินก็ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับเราจะไปไทยลีกนะสุโขทัยเปิดบ้านพบ บีจี ปทุมนะครับ คู่นี้แข่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ สนใจก็เข้ามาเชียร์บอลไทยกัน คอมพิวเตอร์คำนวณมาแล้วนะ โอกาสเสมอ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่สุโขทัยชนะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บีจี ชนะถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาดูฟอร์มช่วงหลังก็หน่อย ใกล้เคียงกันแหละนะ เจ้าบ้านสุโขทัยนี่แข่งไปเจ็ดเกม ชนะสองเสมอสาม แพ้สองเกมนะฮะ แล้วก็ บีจี ปทุมชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้สามนะครับ อืม พอบอกใกล้เคียงกัน เอ่อผลงานเจอกันมาล่าสุดก็สุโขทัยชนะ บี จี หนึ่งศูนย์ ด้วย แล้วก็มี บี จี ชนะ สองศูนย์ บี จี สามสอง บี จี ห้าหนึ่ง นะ บี จี ดูเหลื่อมๆกว่านะครับ ผลงานของสุโขทัย สามเกมล่าสุดมีเสมอเทโร ชนะชลบุรี แล้วก็แพ้การท่าเรือส่วน บี จี ชนะนครราชสีมา ห้าสอง ชนะลำปาง แล้วก็มีแพ้แบงคอก โดยรวมถือว่าดีนะครับนะ บี จี ดับแปด สุโขทัยดับสิบนะ เออ ดับในใกล้เคียงกัน ผมมองว่าเจ้าบ้านแม่งช่วงหลังเล่นดีนะ บี จี มากกว่าที่ drop ลงไปนะครับ คู่นี้มาดูราคากันหน่อย ราคาเปิดมาที่ บี จี ต่อปปนะครับ หนึ่งจุดแปด แล้วก็สุโขทัยได้เต็มนะ ก็ถ้าถามว่าชอบใครชอบ บี จี อยู่แล้วนะ โอกาสชนะสูงกว่านะครับ คิดว่า บี จี น่าจะเก็บชัยไปได้นะ เต็มที่เสมอ เสมอเสียครึ่งหนึ่งพอรับได้ครับ เอาไปว่าลุ้น บี จี ปทุมแล้วกัน คิดว่ามีโอกาสเก็บชัยสูงกว่าเชียร์ได้ครับส่วนคู่ที่สองฮะอยู่ที่ไทยลีกนะ เป็นขอนแก่นเปิดบ้านพบลำพูนวอริเออร์นะก็ถือว่าหนักคะแนนใกล้เคียงมากครับ เจ้าบ้านขอนแก่นอันดับสิบสี่ ลำพูนอันดับสิบสาม ราคาเปิดมาเสมอเท่านั้นนะครับ สี่เกมหลังคู่ที่เจอกันมาชนะคนละเกมนะ มีเสมอสองเกม ถือว่าสูสีมากๆนะคู่นี้ มาดูฟอร์มขอนแก่นกันหน่อย สิบเกมหลังล่าสุดขอนแก่นมีชนะสาม เสมอสาม แพ้สี่เกมนะ ฟอร์มใช้ได้ อัตราการบวกดีมากบวกไปห้าเกมเลย เสมอหนึ่งและเสียแค่สองเกมนะ แพ้เมืองทอง แพ้ประจวบ แล้วก็แพ้บุรีรัมย์แพ้ทีมใหญ่นะ ราคาพวกนี้ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เลย แต่มีเสมอ บี จี นะใช้ได้เลยเสมอชลบุรีแล้วก็เสมอนครราชสีมานะครับ มาดูขอนแก่นในบ้านกันหน่อย ขอนแก่นในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดวิขันบ้านเล่นดีไปในบ้านแพ้สามเกมนะ เสมอสี่ชนะสามนะครับ บวกดีมากๆในบ้านสิบเกม บวกไปเจ็ดเกมแล้วนะ ขอนแก่นในบ้านน่าเชียร์เลย มาดูลำพูนและวอริเออร์หน่อย น่าจะมีหลายตัวที่มาติดทีมชาติยูยี่สิบสามแล้วนะ ตอนนี้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ สิบเกมหลังล่าสุดมีชนะสามเสมอสามแพ้สี่เกม ฟอร์มถือว่าทรงๆนะบวกไม่ค่อยดีนะครับบวกสองเกมเองเสมอหนึ่งเสียไปสี่เกมนะ ผมว่าขอนแก่นในบ้านน่าเชียร์
Icons eight.
แล้วก็ลำพูนวอริเออร์สิบเกมหลังล่าสุดเกมเยือนชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าก็ สี่เกมหลังแพ้รวดเลยนะไม่เอาอะไรแล้วมั้งนะสิบเกมหลังล่าสุดก็บวกไปสามเกมเสียไปสี่เกมบวกไม่ค่อยดีฟอร์มก็ถือว่าช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับดูแล้วขอนแก่นมาดีไหมแล้วก็ฟอร์มดีด้วยมีโอกาส เออชนะสูงนะแล้วก็มีโอกาสเสมอก็พอมีขอนแก่นราคาเสมอเอง ราคาเสมอขอนแก่น หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่ะอยู่ลำพูนได้ หนึ่งจุดแปดเก้า นะผมว่าเสมอขอนแก่นในบ้านกันนะชนะมาก็รับทรัพย์ไปถ้าเสมอมาก็เจ้าไปนะครับเชียร์ขอนแก่นเจ้าบ้านได้เลยทีเด็ดสองคู่นี่ชอบตามกันไม่ได้โปรโมชั่นเยอะยิ่งย้ายค่ายตัวนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนเลยนะครับสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ
Icons eight music.